เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาเล่น Skibidi Block Defense กับคอนเทนต์ใช้แต่ตัว summon และใช่ฮะด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยผมรู้จักตัว summon อยู่แค่สองตัว เพราะฉะนั้นผมเลยมาผมผมไม่สามารถมาคนเดียวได้ ผมก็เลยพาเอาสินมาด้วย ไปกันเอาสิน
ไป
มามามาแอบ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 ก่อนแอบก่อน
เยี่ยมแม่งมีครูคิดด้วย
ไหนวะ
นั่นไงหน้าตัวสีแดงๆอ่ะ
Ready or not, we get to play the water see the fire in the every day. Ready or not, here I come.
ผมปวดเยี่ยวอ่ะพี่ ไปเยี่ยวก่อน เอ๊ะไม่ต้องละ
น้ำเซน
หายปวดละ
เรียบร้อยเราเราเข้าไปแล้ว
Daddy ready
เด ปาฟาฟาฟา แคบมี now มาเซน มาเซนเองเล่นเป็น Camerawoman ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นซอง sentry แล้ว
So Sandy Row
สี่ความสามารถเครื่องมือ
พี่ระวังเฮลิคอปเตอร์มาใส่หน้ากระบาล
ไปไงอาเซน
อ้า
พี่ลองพี่ลองเปลี่ยนร่างดู ดูดิ Cameraman เลย เดี๋ยวนะ เวลาออมสิน พี่ขอ reset ตัวแป๊บนึง ไอตัวนี้มัน summon ลูกน้องไม่ได้
Daddy ready ready
แป๊บนึง เอาไอ Cameraman ตุน เอาละมาออมสินพร้อมยัง
พร้อม
เล่นโหมดง่ายนะ
นะฮะ
ลุย เริ่มแล้วออมสินเริ่มแล้ว แป๊บนึง เริ่มมาปุ๊บสร้าง sentry แล้ว สร้าง sentry แล้ว
อันนี้คือลูกน้องพี่เหรอ
เนี่ยเนี่ย sentry เนี่ย sentry เออเนี่ย sentry เว้ย
โอ้เจ็ดหกศูนย์สี่เทนที่
สร้าง sentry แล้ว สร้าง dispenser แล้ว
Daddy ready ready
เอาสิดู สร้าง dispenser แล้ว
สร้างป้อมปราการ
เดี๋ยวนะสินพี่สามารถที่จะซ่อมป้อมพี่ได้ด้วยเว้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
มาพี่
สร้าง sentry แล้ว
ผมไปอยู่ข้างบนเลยนะ
ไหนอะ
เพราะว่าผมไหนๆก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
อ๋อบนนั้นอะนะ
ใช่
เฮ้ยเอาสิทำไมเราไม่อยู่ในอาณาเขตของเราอะเนี่ยเนี่ยแบบของพี่เนี่ย
เพราะว่า
เนี่ยของพี่มี sentry แล้วก็มี dispenser อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมี
โอ้ตัวผมวิ่งโคตรไว
มันมีอาณาเขตด้วย
และแม่ งเลือดเยอะกว่าลัด Cameraman อีก
ของเองมีเลือดเท่าไหร่อ่ะสิ
หกร้อย
เออพี่ก็หกร้อยเท่ากันเลย ไม่นะออมสิน dispenser พี่พังแล้ว พี่ต้องสร้างสร้าง sentry แล้วแล้วก็สร้าง dispenser เออนี่ทำไมกดสร้างไม่ได้วะ พี่สร้างเนี่ย sentry ออมสิน
ตั้ง
แล้วดึงอันนี้มันอันตรายแล้วอ่ะ
ถอดยังไงอ่ะ
โอ้แม่ โอ้ไม่ แม่งเอ้ย เหลือแค่อันเดียวมันเหลือแค่อันเดียวแล้วอ่ะ ทุกคนเหลือแค่อันเดียวแล้วแม่ก็ยังมาขัดอีกโอ้ โคตรน่า โคตรแย่เลยทุกคน ขอส่งมา ไม่ ที่เพเซอร์ก็ ซ่อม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  ซ่อม sentry ก่อนทุกคนซ่อม sentry ก่อน ผมคือ engineer เว้ย sentry ยิงเลย sentry ซ่อม sentry เลย ต้องเล่นคนเดียวจนได้สินะ เอ้ยตัวผมโคตรเท่เลยนะ สร้าง dispenser แล้ว อันนี้ผมสร้าง dispenser ฮะเอาไว้ป้องกันตัวเองนะผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกว่ามันเรียกว่าอะไรผมเรียกว่า dispenser ฮะ ไป ไปจัดการเลย สร้างซ่อม dispenser ไม่ dispenser กูพังแล้ว คุณต้องซ่อม sentry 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 ซ่อม sentry ก่อน อ่าตอนนี้ก็รีรอก่อน โอเคเซต dispenser dispenser โอเค โอ้ทุกคนเดี๋ยวมันผีเป็ดหัวลำโพง เห็นไหมทุกคนผีเป็ดหัวลำโพง Siren Head ไว้ Siren Head บุไอปกติเป็น Siren Head อันนี้ Boombox Head ฮะ เข้าไปอยู่ในเซเข้าไปอยู่ใน dispenser ก่อนเห็นไหมทุกคนอยู่ใน dispenser เพราะเขารู้ว่าที่นี่ปลอดภัยไง ใครๆเขาก็อยู่ใน dispenser ทั้งนั้นเพราะในนี้ปลอดภัย ซ่อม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  โอ้พังอีกแล้ว dispenser ผมมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเองอะ โอ้ผีเปรตหัวลำโพงเราตายแล้ว หลบหลังเลยหลบด้านหลังแหละ sentry ช่วยด้วย ซ่อม sentry รอเลยซ่อม sentry กูซ่อมกูซ่อม sentry แล้ว ยิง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  เออสร้างโล่สร้างโล่ยิงไม่เข้าหรอก ยิงยิงยิง sentry ยิง sentry sentry ยิงเลย sentry ยังไงล่ะพลัง sentry แข็งแกร่ง ผมว่าผมต้องย้ายแคมป์แล้วผมต้องย้ายที่แคมป์ผมแล้วผมขอขึ้นไปอยู่บนบ้านดีกว่าขอขึ้นไปอยู่บนบ้านก่อนขอขอขึ้นไปอยู่บนบ้านก่อน เชี่ย ยิง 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 ไม่ โอ้ยโอ้ย sentry ซ่อม sentry ก่อนซ่อม sentry ก่อน dispenser ยังซ่อม dispenser ยังสร้างไม่ได้ซ่อม sentry ไปก่อน sentry คือสิ่งเดียวที่สามารถรักษาที่สามารถปกป้องเราได้ฮะตอนนี้ sentry dispenser มันอยู่ซ้อนกันเลยไหมปลอดภัยแล้ว ซ่อมซ่อม dispenser ซ่อม sentry ปลอดภัยละตอนนี้พวกมันทำอะไรผมไม่ได้แล้วผมอยู่ในอาณาเขตของ dispenser นี่ซื้อบู Speakerman มาด้วยฮะ Boombox Man มันจะได้ปกป้องผมได้ อ๋อเนี่ยก็ยิงยาวๆเนี่ย โอ้ไม่นะมันยิงไม่แล้วผมมีปืนเลเซอร์ เรามีปืนเลเซอร์เราสู้มาได้ ระวัง เราซ้อมกูซ้อมก่อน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  เออจัดการเลย sentry sentry ผมโคตรแข็งแกร่งอะทุกคน sentry ไม่ sentry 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 ว้าย อย่า ตอนนี้ผมก็ปลอดภัยแล้วนะเพราะว่าด้วยความช่วยเหลือของเออร์ลัสสปีกเกอร์แมนและพรรคพวกของผมนะฮะทำให้ผมปลอดภัย ตอนนี้ผมมี sentry ผมปกป้องตัวเองได้ผมแข็งแกร่ง แล้วผมมี dispenser ด้วย ผมรอผมรอผมรอซ่อมก่อนซ่อมก่อนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห sentry ก็ไปอยู่นู่นเลย sentry ซ่อมก่อน dispenser โอเค ยิง ยิง sentry ยิง sentry จัดการ sentry เหลือตัวเดียว Sentry <laughs> ผมแค่ย้าย sentry นะ โอ้ยกูตกแบบเลย เฮ้ย Sentry Sentry ไปโอ้ my god sentry sentry กูละ sentry โอ้โห เอ้ยตัวผลักมารัวๆเลย อ่ะเฮ้อ Sentry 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 วิ่งก่อนกูวิ่งก่อนเลยอันดับแรกกูวิ่งก่อนเลยอันดับแรกวิ่งก่อนเลย sentry dispenser วับวับวับ sentry มา อ่ะเฮ้อ จบเร็วเกิน ผมตายโหงแล้ว เอาละก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะเรียกได้ว่าคลิปนี้เหงาพอสมควรเพราะว่าเออแม่เจ้ากรรมเจ้ากรรมนายเวรมาแม่ฮะ <laughs> ทำให้เออ คลิปนี้ผมเหงาแล้วก็ทำให้ออมสินเนี่ยไม่ได้อยู่ช่วยเราในการสู้นะ ซึ่งถ้าเกิดออมสินอยู่ช่วยเนี่ยผมว่าเราอาจจะยืนได้ยาวๆเลยนะเว้ย เออคืนนี้อาจจะคลิป ที วี Defense ก็มาอาจจะมาก็ได้นะเว้ย ที วี Defense อะแต่เอาบ๊ายบายทุกคน